มุมาพันธ์ หมายเลขเก้าสุภชัยใจเด็ด หมายเลขสิบแฟรงค์ครอสโซเชดา หมายเลขยี่สิบโกรันคาซิส หมายเลขยี่สิบเอ็ดสุพนัทเหมือนตา
ทำไม
หมายเลขยี่สิบสองเรมินกาลิมซูโลกา
ทำไมของมันเอาเข้าได้อะ ธงอ่ะทำไมของมันเอาเข้าได้
หมายเลขเก้าสิบเก้าโจนาธานโบริกี
ทำไมมันโคตรเหี้ยเลย
และกัปตันทีมหมายเลขสิบห้านฤบดินทร์วีรวัฒน์นรงค์ หัวหน้าผู้ฝึกสอนมาซาทาดะอิชิอิผู้จัดการทีมบริพัตรศูนย์รอดประธานสโมสรเนวินชิดชอบ